เลย
เป็นไง
ชั้นเลยเป็นไงบ้าง
นี่ถือว่าแตกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจไหม
ดีใจมากๆครับ
ดีใจสิ
และตื่นเต้นทุกครั้งที่มาโชว์มาวันนี้มีร้องเพลงด้วยครับเพลงพูดได้ไหมขอขายของหน่อยอ่า
ของเจมีไนน์ครับ
เป็นไงคะช่วง
ของโฟร์ทครับของโฟร์ทครับใช่เพิ่งปล่อยไปสี่ห้าวันแล้วครับก็ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยฝากไปฟังกันด้วยนะ ใช่
เพิ่งปล่อยออกมาก็ขึ้นอันดับหนึ่งของชาร์ตไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
อันดับหนึ่งของ
ดับชาร์ต
อ่า
อ๋อเหรอโอ้ย
นับหนึ่งของชาร์จแล้วเหรอครับพูดได้ไหม
โอ้ยดีใจจังเลยดีใจไหม
เฮ้ย นี่ดีใจจริงปะเนี่ยดีใจจังเลย
ดีใจ
นี่มึงดีใจจริงปะเนี่ย <laughs>
ล้อเล่นดีใจดีใจดีใจกับผมไหม
ไม่
อ้าว
แต่ดีใจกว่า
ดีใจ รู้สึกดีใจมากครับก็ อ่าตั้งใจซ้อมร้องเพลงเพื่อเรื่องนี้ครับก็ตอนแรกไม่มั่นใจเรื่องร้องเพลงว่าจะร้องได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยพอ พอมาร้องจริงๆก็ก็พอทำได้ ก็เลย
เรียกว่าช่วงนี้งานแน่นเลยเจอแฟนๆทุกทุกวันเลยว่า
ใช่เจอแฟนๆเกือบทุกวันเลยครับก็รู้สึกดีมาก
ครับ
เกินเกินมากเกินไหม
เกิน เกินเกิน
นะตอบเขา
เกินมากครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าคนจะแบบเออรักเราขนาดนี้เพราะว่าก็ไม่ได้มีแค่เมืองไทยมีต่างต่างประเทศด้วยรอบๆเลย ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนที่ที่ดี มากๆครับ
ใช่
คุณมองอะไร
ไม่ถึงก็เลยมีกระแสตอบรับไงก็เลยมีมาเยอะขนาดนี้
เออ
เออ กระแสตอบรับทำให้เราถึงมาเยอะขนาดนี้ไง
เห็นแฟนคลับแบบนี้ชื่นใจขนาดไหนคะเนี่ย
โอ้ชื่นใจครับชื่นใจมากแต่จะชื่นใจกว่าถ้าใช้ Innisfree
โอ้
บ้าเอ้ย
มันดียังไงบ้างคะมันดียังไงบ้าง
มันดียังไงซีโฟสมันดียังไง
ครับก็มันก็ดีเอา โอ้ส่งมาเร็วมากมันก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรช่วย
<laughs> มันก็ดี กู้ผิวโทรมภายในหนึ่งคืน
ใช่ภายในหนึ่งคืนครับแล้วก็ช่วยเรื่อง
ต้องพวกซึ่งพวกเราก็ใช้จริง
ใช่ anti aging ด้วยครับก็อยากให้คนลองไปใช้ดูพวกเราสองคนใช้เลยก็รู้สึกดีก็อยากให้ทุกคนใช้
ต้องครับ
นอกจากนอกจากเพลงแล้วซีรีส์ค่ะมันใกล้จบแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
อ๋อซีรีส์ใกล้จะจบแล้วมันมีทั้งความที่ดีใจแล้วก็เสียใจครับ จริงก็เสียใจตรงที่แบบเออยังไม่อยากให้จบแต่ว่าก็ดีใจตรงที่มันจบสักทีไม่ใช่ <laughs> ดีใจตรงที่อ่ะเห็นทุกคนแบบ ให้กระแสการตอบรับที่ดีจนถึงจบเลยครับก็ดีใจครับแต่เดี๋ยวเราได้เจออีกแน่นอนมีแฟนมีตมีนู่นมีนี่ให้เราได้เจอกันเยอะแยะเลยครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ
เห็นว่าเดี๋ยวจะไปแฟนมีตกันด้วย
ที่ต่างประเทศกัมพูชา
ใช่เป็นแฟนมีตครั้งแรกในต่างประเทศของพวกเราครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย สามารถตามไปเชียร์กันได้นะครับที่กัมพูชา
<laughs>
ตื่นเต้น
อ่ะ
หรือว่าใช่แล้วก็แฟนๆกัมพูชานะครับผม
ไหมคะ
อ่าเราผมมาแล้วครับใช่
ผมมาแล้วครับ I'm coming นะ Hard Mother come นะ
ใช่ก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
มีเตรียมเรื่องภาษาหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
มีครับมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปพูดภาษากัมพูชาที่นู่น
ไหน spoil ให้ดูหน่อยภาษากัมพูชา
อ้าวคุณส่งมาเร็วอะไรเนี่ย เอาเลย
<laughs>
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
อ่า
เอาสักนิดสักนิดไหม
โอเคโอเค
ที่จริงยังไม่ได้เตรียม เดี๋ยวต้องไปเรียน
อาจ
<laughs>
ก่อน
จะสบายกว่า
ต้องไปเรียนก่อนต้องไปเรียนก่อน
มีเซอร์ไพรส์กว่า
เราตื่นเต้นไหมเดี๋ยวเหมือนอาทิตย์หน้าจะขายบัตรแล้ว
ขายบัตรไปแล้วครับ
อ้าว
อ๋อหมายถึงขายบัตรกัมพูชา
ยังค่ะลูก
อาทิตย์หน้า
ค่ะ
ให้ไปกัมพูชาไม่ใช่
อ๋อหรือว่าขายบัตรคอนเสิร์ตเรา
ไม่ไม่คอนเสิร์ตเดี๋ยวอีกทีรอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับที่ Ticketmelon นะครับ ก็ฝากทุกคนไปตำกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ไปไปตำ
ใช่ตำ
คุณเป็นแม่ค้าแล้วเหรอ
เอาเอา fan meet ของเราที่นี่ก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างคะซ้อม
เริ่มซ้อมมาแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนตั้งใจตั้งมั่นกันอย่างมาก ก่อนที่ผมมาที่นี่ผมก็เพิ่งจะไปซ้อมมาครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเพลงเพลงมีเซอร์ไพรส์มีอะไรยังไงบ้างเอ่ย
มี
มีไหม
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ จะมีการเต้นแน่นอน เต้นเนี่ยบอกเลยน่ารักมาก
เอ้ยน่ารักมาก
อ่า มีหลายคู่
เต้นได้หรือยัง
ฮะ
เต้นได้หรือยังโชว์หน่อยสิ
ซ้อมอยู่ ซ้อมอยู่
โชว์หน่อยสิ
โชว์ไม่ได้เดี๋ยว spoil ไม่สนุก
อ๋อโชว์ไม่ได้ spoil ไม่ได้โอเคโอเค
ใช่บอกเลยจะมีหลายคู่มาก มีสามมีทั้งหมดสามคู่ครับ ที่เป็นคู่หลักที่เป็นคู่คู่จิ้นกันอ่า
อ่า
มีคู่เจมีไนน์โฟร์ทแล้วก็มีวินนี่สตางค์
ใช่ ใช่แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีคุณมาร์คและคุณฟอร์ดอ่า
บอกเลยว่าผมมีเตรียมโชว์เดี่ยวมาให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ
มันจะเป็นประมาณไหนคะเจมีไนน์
มันก็จะ spoil ไม่ได้ละสิ
มันจะเป็นประมาณไหน
แต่บอกว่าแต่บอกว่าสองรอบไม่เหมือนกันนะโชว์เดี่ยวของผมอะ
เอาแต่พูดตอนนี้ไม่ทันแล้วเพราะบัตรหมดไปแล้วถูกไหม
บ้านหมดไปแล้ว
ไม่สามารถดูแบบ live streaming ได้ครับ ยังเปิดขายถึงวันที่วันที่คอนเสิร์ตเล่นเลยได้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ก็ฝากทุกคนไปตามกันด้วยนะครับ
ไป <laughs> ไปตามอีกแล้วเหรอไปตาม
ไปตามอีกแล้ว จะมีอะไรให้แฟนๆได้ว้าวบ้างไหมคะสำหรับแฟนมีตนี้
มีแน่นอนครับ เพราะว่าเราจะมี
ว่าเจมีไนน์จะโชว์เรือนร่าง
โชว์ฮะอะไรนะ
ในคอนเสิร์ต
ไม่น่าให้นะพี่ถามไม่น่า approve <laughs> แต่ก็มีมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับไม่ได้มีแค่พวกเราแน่นอน มีอาจจะมีแขกรับเชิญที่มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็ได้
อ่าใช่มีแขกรับเชิญคนพิเศษ
อืม
เป็นอะไรยังไงคะ
คนคนพิเศษเลยเหรอ
คนนี้เป็นเป็นเป็นนี่เป็นซูเปอร์แมนอ่า
ฮะ ฮะ
อ่าอ่าเริ่มไปไกลแล้ว
เราเล่นไม่บอกบอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
อ่าแต่รับรองว่าพิเศษแน่ๆใช่ไหมคะ
พิเศษแน่ๆครับไม่เหมือนที่ไหนที่คุณเคยเห็นมาก่อนแน่นอน
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าไม่มีบัตรแล้วแต่ตอนนี้ live streaming มีถ้าพลาดแล้วจะพลาดอะไรบ้าง
พลาดแล้วก็พลาดทุกอย่างเลยครับ
ถ้าพลาดแล้วจะเสียใจแค่ไหนดี
<laughs> เสียใจเสียใจกว่าแบบเสียใจกว่าคุณไม่ได้ซื้อแบบ
เสียใจกับอกหักอีกอ่ะ ใช่
เสียใจกว่าอกหักอีกเหรอ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้ดูเราสองคนร้องเพลงอันไพเราะและเพื่อนๆของพวกเราเต้นและร้องเพลง
เอาจริงๆทุกคนตั้งใจกันมากครับอันนี้ใช่ไม่ใช่แค่พวกเราสองคนทั้งทีมงานทั้งทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแฟนมีตอันนี้ตั้งใจกันหมดครับก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
ใกล้อุ้ยใกล้จะถึงแล้วความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละตอนนี้
ความพร้อมเท่านี้เหรอครับ กี่เปอร์เซ็นต์ดีโฟร์
หนึ่งร้อย
ร้อยเลยเหรอแปลว่าตอนนี้โชว์ได้เลยนะ
หนึ่งร้อยยังไม่พอ <laughs> เราเล่นไม่บอก
<laughs> ไม่บอกไม่บอกอีกแล้ว
ไม่บอก เอาประมาณเขาเรียกว่าประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันใช่
ไม่บอกอะไรเลยเหรอ อ่า
ซีรีส์เราเนาะ on ไปพร้อมกันสองเรื่องเลยเออแฟนๆแบบว่าโอ้โหติดตามกันทั้งสองเรื่อง
ถูกต้องครับ ถือว่าเป็นคนละขั้วกันเลยครับ เอ่อของแฟนผมเป็นประธานนี่จะเป็น romantic comedy
เชีย
แต่ว่าของเอ่อ ทำอะไร
ไม่มันจะหล่น
อ๋อแต่ว่าของพระจันทร์มันไก่จะเป็นโรแมนติกดราม่าหน่อย
อ่า
จะได้เห็นอีกมุมมองของพวกเราเอ้ยไม่ใช่อีกอีกแนวอีกสไตล์อีกช่องของพวกเรา ที่เราจะเล่นกันให้ทุกคนดู ก็บอกเลยมีหลายสีสันให้ทุกคนตามพวกเรานะครับบอกว่าไม่ได้มีแค่เอิ๊กอาร์คเฮฮา
ใช่แล้ว
มีร้องไห้มีดราม่าด้วยแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีอะไรอีก
คืออะไรมีอะไรอีกคืออะไร
อยากให้ทุกคนเห็นเห็นมุมไหนของเรา
รสครบรส
อะ
อยากให้ทุกคนเห็นมุมไหนของเรา
มุมน่ารัก
มุมน่ารักเหรอ
มุมหล่อ
อ่า
อ่า เราหล่อมากในเรื่องอย่างนี้เหรอเอ้ยตอบอะไรอ่ะ
แล้วเราหล่อมากเลย
<laughs> คุณส่งว่าอะไรมา
โอ้ย
อันนี้เราเข้าไปดู feedback แฟนๆด้วยไหมคะสำหรับเรื่องเนี้ยพระจันทร์มันไก่เพราะว่ามีดราม่ามีแบบพลิกบทบาทอะไรพวกนี้ด้วย
ดูครับดูดู
เช็ค Twitter ตลอด หลังซีรีส์จบก็ไปดูว่าเขาเขามาวิจารณ์เรายังไงในเรื่องการแสดงในเรื่องอ่า acting อะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมเขาก็ชมอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจว่าเออเราเราเราตอนนั้นตอนนั้นผมก็ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็อยากให้มันออกมาดี
อ้าว เราไม่ตั้งใจกับแฟนผมเหรอ
ไม่ตั้งใจเหมือนกันอ่า
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจอ่าตั้งใจเหมือนกัน
ใช่
ในเรื่องนี้ในเรื่องนี้จะมีซีนอะไรแบบให้แฟนๆได้แบบตกบ้างคะ
ซีน
ในพระจันทร์มันไก่เหรอครับ
ซีนบนเตียง
มันยังไงก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะ
อ๋อ
ซีนโอเคเดี๋ยวโดน
spoil แล้วนะ
เอ๊ะยังไงซิ
พี่จะบอกอย่าบอกนะ
แปลกๆซีนบนเตียงไม่มี
<laughs> บนเตียงบอกแค่บอกว่าบนมี
ไม่มี
มีที่ผม เฮ้ย
ไม่มี
มีที่ผมนอนอัน
ไม่มี
ถ่ายนานแล้วแหละมันลืมแหละถ่ายนานแล้วแหละ
นั้นน่ะ เออลืมเดี๋ยวก็เคกหัวเลย
ต้องให้ไปติดตาม
เจ เจมีไนน์คะเมื่อกี้มีแฟนคลับมาถามว่า
ต้องให้ไปติดตาม
บอกว่าจะซื้อของขวัญให้โฟร์ทซื้อหรือยัง
เออยังไม่ซื้อให้เลย
อะไรนะครับ
ของขวัญให้โฟร์ท
ยังยัง
ยัง
ของขวัญให้โฟร์ท
ใช่
อ้าวโฟร์ทก็ยังไม่ซื้อให้ผมเลย
ซื้อให้แล้วไง
ซื้ออะไร
ซื้ออันนั้นไง
อันไหน
ซื้อไอเนี่ยไอไอที่
อันนั้นนะอันไหน
ที่ใส่หูฟังไงเคสหูฟังไงซื้อให้ตอนนั้นอะ
ฮะ
จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้
เนี่ยไม่ใส่ใจเลย
อ๋อผมผิดอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> โอเคก็ได้ผมผิดอ่ะ
แล้วตกลงจะได้ไหมคะของขวัญ
ได้ไหม
ซื้อให้โฟร์ทไหม
จะซื้อจะซื้อให้บอลไหม
คุณอยากคุณ คุณบอกว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะ
อยากอยากได้ทองประมาณยี่สิบบาท
ไปหาซื้อเองนะ
ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันระดับมีความสุขแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องการอะไรเลย
ต้องการใช้ชีวิตอยู่กับเอ้ยไม่ใช่ ต้องการอ่ะเขาเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับเจมีไนน์ทั้งวัน
พูดแล้วนะ
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
พูดเองนะ พูดเองนะ
ไม่เอา
ยังเยอะไม่พอ
เออ
เจอทุกวันเลย
ทางหน้าโค้ชมี request ไหมคะว่าอยากได้อะไรจากเจมีไนน์
บอกอ๋อไม่อยากได้อะไรหรอกครับ
ก็คือจะอยู่ด้วยกันทั้งวันใช่ไหมคะจะอยู่ด้วยกันทั้งวัน
เป็นเพื่อนกันนี่แหละดีแล้วสนุก ครับ
จะอยู่ด้วยกันทั้งวันจริงๆใช่ไหม
ใช่อยู่ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ ใช่ไปยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยโอเคปะ
ไม่
ไม่โอเคเหรอ
<laughs> เยอะไป
เดี๋ยวไป
เยอะไป
อ่ะฝากนะเออฝากฝากซีรีส์ของเราค่ะทั้งสองเรื่องเนาะแล้วก็เอ่อแฟนมีต
ใช่
ครับก็ฝากด้วยครับ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะครับ ตอนนี้ อี พี สิบเอ็ด แล้ว อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ มีอะไรที่น่าติดตามให้ทุกคนรอชมกันนะครับ แล้วก็พระจันทร์มันไก่ครับ อีกซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคน จะเป็นพลิกบทบาทจากแฟนผมไปเลย แล้วมีอะไรครับ
และคอนเสิร์ต My School Present Prom Night Live on Stage นะครับ วันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ Union Mall นะครับ
ครับ
ฝากทุกคนไป
ตำ
ตำบัตรและแบบ live streaming ด้วยนะครับผมยังไม่ปิดปิดเขาเรียกว่าปิดรับครับ ใช่
อ่ะ
ปิดการขาย เออ
อ่ะเออใช่ครับ
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
อินเสิร์ตลูก